ถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิ เอาเดี๋ยวหน่อยครับโอ้ ดูใกล้ๆครับ นี่ <laughs> บ่อน้ำมันอีสาน มื้อนี้สิพาเบิ่งของใหญ่ครับ ถ้าถ้าบ่ออกเหมือนก่อนเลยครับ <laughs> รับรองว่า สามโลก็มีนะผมว่าต้องมีแต่แท้ละครับในนี้ครับ
เดี๋ยวได้แค่มือนึงแหละพวกก็ไม่ไหวอย่างเดียว
สิหมดแล้วครับ โอ้ย
เอาบันได
พร้อมแล้ว
อู้หลายอยู่ตัวนี้เนี่ย อู้หลายอยู่ตัวนี้
ตอนเดียวครับตอนเดียว
อู้หลายอยู่ได้เนี่ย
หนาวหนาวเอาเอาเอานี่ละเอานี่ละ
ปลาทั้งเอียนทั้งปลา
กระสอบกระสอบมา
มาเลยครับโอ้เอียน มัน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 โอ้ยอย่าพูด
ไปมาคลิปเลยดิ ว่าบ่ดิ
โอ้
สูบอยู่บ่ขึ้นหลาย
เออ
สูบบ่ขึ้นหลายครับ
ปาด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 แค่ตาพอปอดได้ดิ
บ่ธรรมดาเลย
เชื่อเดียวหลาย
ตุ้มหน่อยๆนึงว่า อย่าครับยังยัง
เฮ้ยจังหลายบาท
กระสอบมากระสอบมา
เอียน
บ่ป้าแม่มันหลายเนาะ
โอ้ยเรียนตัวนี้ก็เป็นไงดีเนี่ย
เริ่มตัวอ้วนกับอ้วนตัวจอยกับจอยอยู่ แต่ว่าโดยรวมอ้วน
เฮ้ยนี่ใช่บัด สอบสอบปุ๋ยสอบปุ๋ย
เดี๋ยวรอบเป็นท่าเสียห้ามยกขึ้นนะสอบปุ๋ยจะเอามากบ่ล่ะ
เอาไปแล้วป้ากระสอบเลย
บ่มีแนวใส่
เอามาเถอะดิ
โอ้ยหลายอยู่
เอาโอ่งเอาโอ่งมาเถอะเอาโอ่งมา
เอาตะกร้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 า
โอ่งนี้รถ
เอียนเนี่ยบ่มีบ่ตัวงามกับบ่พอ
มีตัวใหญ่อยู่
ตัวงามเอียน
บ้าบ้าบ้างามเนาะ
โอ้
อ้วนดีครับ
อ้วนนี่เลยอ่ะโอ้ยอ่ะ ปาดปาดเบิ่งมีแต่ต้นอ้วนเลยอ่ะ
เด้อจับโทษนะ สุดยอด
งับที่ละกินสดเบิ่งนะ เอียนกับตัวงามครับ ครับ
สุดยอดครับสุดยอด
อ้วน
สุดยอดเลย มีต้มงามครับ บ่มีครับ เอ๋มีกระสอบไหมในรถตามมันก็
เอาเอียน
แยกว่า ไปตั้งหากแยกเยี่ยน
ไปไหนบ่ยง
สุดยอดเลย
จอดจอด
ผมว่าปลาดุกเฉพาะโดนลงไปมันปิดๆอยู่
นี่บ่ขอเนาะ
ครับ ถ้าคุณกำลังดังไฟครับพร้อมที่จะ ต้มสดร้อนๆเหรอ
ตบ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 
ใส่นี้ก็ลังง่ายครับปลาแดดเดียว แดดเดียวแดดเดียว มามัวน้ำกันครับ ยอดเลยพี่น้องเลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเก็บเก็บเก็บ
ยอดสุดยอดเลยครับ เอียดครับไงครับ
มันต้องเหี่ยวเย็นเย็นเย็นจับเอานั่นตัวนึง เอาเอา
ดูกันแล้วมัน แขนจะดูว่า
มือนั่นดูใกล้ๆมือโต
ลักษณะต้มเปียแซ่บหน่อย เป็นมาเสีย
งานเลย
มันสิตายตี
ใส่งามๆเลยครับกำลังกิน ใส่มา
โอ้เต้นออกไปเลยเว้ย
เอาประกาศ
มันยังเย็น
ปลาไหล
อ่าปลาไหล มันยังสายพานมันไหลวะสายพานมันไหลวะ
ปลาเข็งค่ะ
เงืดหลายกะละมังหนึ่งเลยครับตักเดียวครับ ตักหน่อยๆครับบ่ใหญ่ซ้ำ แน่นอนเนี่ย เก่งกระดูกครับ
โอ้ย
ประคองขึ้นมา
เอาโอ่งเอามาใบเดียวบ่
โอ่งมีเจ้าของอันบ่ยงก็มีของเจ้าก็มีหนึ่ง
เดี๋ยวรอชมคลิปเต็มครับ
เต็มกะละมังเลยเดียว
ช่วงจับป้านะครับบอกรุ่นนึงว่าสานีสิมีบอกสองโลพานมากับมือสามโลนะครับรุ่นอยู่ จ่ายเดี๋ยวปลามันๆนะครับ อืม กำลังเลย
หัวนี่
เริ่มบกได้แล้วครับ เมื่อกี้ลงไปปรับหัวพญานาคใหม่ครับ เพราะว่าขี้เหงื่อมันเข้าไปติดนะครับ เริ่มบกได้แล้วครับพุ่น ครับช่วยกันดึงนะครับ
ป้าความเด้
เห็นไหนนะพ่นพ่อแพ้ว
อย่ามาเฝ้าไหน เฝ้าเนาะดึงหลายคน ดึงหลายคน
โอ้เดี๋ยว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 โอ้ยหนึ่งสอง
โอ้
บอมดินดาวดาวดาว
มามามาถ่ายคลิปเอาโทรศัพท์มาไหมครับ ถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิ โอ้ยจอดเด็ดจอดเด็ด
โอ้ยอ้าวกูดิบโอ้ยวางกูได้เว้ย กูใจกู
จอดเด็ดจอดเด็ด
ตกล่องได้ครับตกล่อง ตกล่องตกล่อง
เฮ้ยพี่ถ่ายคลิปได้น้องมาถ่ายเว้ย
ได้ก็ได้แล้ว ตกไม่รถ
ดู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 
โอ้ยมี มีอยู่มีอยู่
ไอ้ละเอียด
พอได้อยู่
นี่นี่
มันตื่นบ่
ตื่นดิ
ตัวใหญ่มันตื่นนะ รอบสองมันปานใดครับปลาลงไต่
เอาอยากป้าอยากป้าเอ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 า อย่าอย่าถามหน่อยนะถามหน่อยเลยเวลาถามหน่อยละ
ไอ้ลูก
เห็นยังบักง่ายๆเลย
กินปลากินปลา กินปลา
เปลี่ยนเปลี่ยนบอลเปลี่ยนมันตื่นมันออกเมื่อออกเมื่อเปลี่ยน
ปลาดุกตัวบ่ขยายปานใดครับ
แข็งก็ปลา
ครับ
คนเริ่มสูบแล้วป่ะถ้าเพิ่นลืมสูบป้ามันจะตกใจมันก็สิมุดลงน้ำ
น้ำมันเริ่มลดเนี่ยครับ มันตื่น โอ้ปลาเข็งครับไปไงครับ เข็งเข้าเนี่ย ปลาคอ
ไอ้ถังเย็นยังบ่มา
จับใจแล้วพอเนี่ยพ่อเด็กเขา
เย็นนี่หน่อย
โอ้ไม่มีช็อตเด็ดพ่อ
ย่อง ปลาเข็งใหญ่ครับ
เจ็บขี้นบ่ล่ะ
มันก็ถือผ่าดึงผ่าแล้วมันหนักเนาะผ่า
นี่ก็ตกล่องนี่
โอ้โหมันตกร่อง
ล่องไม้รถ
โอ้ปลาเข็งปิง
เอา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 
เยี่ยหน่อย
นี่เอียนน้อยไอ้ไอ้เอียนละเอียนมาแล้วเนี่ยอีหลังเอียนเอียนนะ
โอ้โหไฮกูจิกกล้วย ตัวใหญ่ๆไปไหนกันนอนนี่
ๆโอ้ลงที่ไหนเลย
มันมันมันนั่นมันลง
จับใส่กันมาเลย โอ้ปลาเข็งใหญ่อีหลีว่ะ
ตัวงามครับ
เข็งต้องงามแล้วปลาดุก
ใส่ขากันเลย
ไหนล่ะ ไหน
เงินมาล่ะ
มันหมุนมาด่าโต้เลย มันหมุนมาด่าโต้เลยเอียน
เออผู้จับแม่มึงกับพวกเขา มาจับคอย
เข่งไปใหญ่ๆ
โอ้ยโอ้ยลงถังผิดเอาออกกันเนี่ย
โอ้ยหลาย
เออมันอยู่ตรงนี้เองมันอยู่ตรงนี้เอง
น่าเดี๋ยวว่าแต่พอมี มีอยู่ตัวอยู่
ครับปลานี่ปลาคอใส่นี่แดดเดียวพอดีเลยครับรุ่นนี้
ปลาไหลครับ ครับปลาคอครับ ใส่งาม
อย่าว่าใหญ่สุดในสาวเลย
รอแล้ว
มันบ่เขาอยู่
มันลงมานาทีเลยนะ
มันตื่นนะครับ ไป เบิ่งครับไปเบิ่งครับปลาเข็งครับ งามเลยครับ
โอ้ยังอีกหลายครับยังอีกหลายก็นี่ผมแต่ผมจะเที่ยวแรกเอง ผมจะเที่ยวแรกเองเนี่ย ยังในบ่อยังไม่ได้ลงเลยเลย
ปลาเข็งครับ ปลาเข็งปลาสลิด
เดี๋ยวสิมาละใกล้ละ
ปลาคอใหญ่ป่ะ คอใหญ่ป่ะครับใหญ่ป่ะ อ่าผู้ใดที่ได้ช็อตเด็ดผู้ใดที่ได้ตัวใหญ่เอาลงมาครับ ผู้ใดที่ได้ตัวใหญ่ ปลาดุกครับ ปลาคอใหญ่มันดูดลงไปในกี่ต้มครับ เห็นบ่ อยู่อยู่ครับ อันนี้ใส่ใส่นี่จักโลกี่ว่าครับสองโลผ่านนะ โลแปดโลแปด เดี๋ยวไปเอาถุงกันครับกระสอบครับ ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ
เอาถุงมาตั้งไว้ใกล้ๆครับ
โอ้บ่อน้ำมันครับ <laughs> บ่อน้ำมัน เบิ่งยืนอยู่ใต้น้ำ โอ้ปลาคอใหญ่ตัวนี้ โอ้ ตัวใหญ่ครับ ตัวงามเลยครับ ปลาดุก โอ้ปลาดุก เบิ่งเบิ่งเบิ่งปลาดุกพี่น้องปลาดุกปลาดุก อืมปลาดุกเต็มเลย ครับ ปลาดุกมีตัวงามครับผมปลาดุกครับ โอ้โห แก่น้อยแก่น้อยแก่น้อยเอาอยู่วะ เอาอยู่วะอยู่วะ โอ้ แก่น้อย น้ำขึ้นบ่ครับน้ำขึ้นบ่ครับ น้ำขึ้นบ่ครับน้ำอะไรออกจากท่อบ่ โอ้ครับพูดครับสุดยอด ครับน้ำไหลอยู่ครับใต้ โอ้ อาณาจักรปลาดุกปลาคอยักษ์ น้ำมันเลิกแค่ครับ กระโดดเลยว่ะ ใหญ่เลยครับ ที่ผมไง ผมผมคิดว่ามียังมีหลายตัวครับ เดี๋ยวป้าผมไปทำงาน เดี๋ยวไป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 เอาเอาปลาดุกกันเอาไปครับ โอ้ปลาดุกครับพี่น้อง หลายครับเลยปลาดุกคุณครับ ขึ้นไปก่อนครับขึ้นไปก่อนครับอ่าเสียงมัดครับ เอาไป เอาเลยครับ อ่า เออ คอใหญ่ <laughs> โอ้ปลาดุก สาใจเลย นี่ข้างหลังข้างหลังไม่เต็มไปเลยไปเลยปลาดุกเต็มเลยครับ โอ้ครับ สุดยอดเลย ดูครับเบิ้งครับ สุดยอดเลย
โอ้ยโอ้ปลาดุกครับ โอ้แกบ่ยง
ใจ
แกดิ
แค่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 น้อยแค่น้อย แค่น้อยครับแค่น้อยครับแค่น้อยครับ
เริ่มไปเล่นแก่จะได้รู้นะ
แค่ไรครับเพื่อน
โอ้ยตัวนี้ กล่องเลย
โอ้โห เอาหนึ่งสองครับ
เอาแขนดึงแขนดึงแขน
สาวออกไปเออดูสาวออกไป ความไปกวนเลยเว้ยบ่สาวออกไปอ่ะ
ได้แล้วครับ เดี๋ยวจะบรรยายแล้วครับว่า อืมเป็นมือครับ อยู่ปะ ว้าวสวยงาม เออมาแล้วมาแล้วแขนน้อยแขนน้อยเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่แขนน้อยไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยส้นหัวแตกเอา เอาแต่มาดิ เอามาพี่มาพี่ โอ้ นี่นี่นี่ อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่ บ่วาดบ่พลาด เอาแขนหน่อยครับโอ้ ดูใกล้ๆครับนี่ ยอด
ออกเร็วอย่าง
ลูกวัวอยู่ครับตัวนี้ครับ
เห็นบ่วัว ว้าว นี่
โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่เว้ย
เอา
หลายตัวอยู่นี่ อ๋อมันยังต้มมันยังเลิกอยู่เลยนี่
อยู่อยู่นี่ละ
ต้มไอ้ถึงแอวบ่ครับ ถึงแอวบ่
กระโดดมาอยู่แถวนี้ละ
ผมเลิกกินเหล้าเลย
เข้ามาเลย โจกมาเลย
เอาบ่เอาสอบมาบ่บ่ยง
เอาเลยครับจานมาเลยครับเอาขึ้นไปก่อนครับเดี๋ยวมันจะน็อก โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวคอใหญ่ที่ไหนได้หมูปันได
โอ้ยคนถือเสือกจนพันกัน ถือเสือกรอจนพันกันเลย
มาครับ
โทษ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 
เอาเลยครับเอาเลย นี่จะบอกสุดยอดเลยครับ แขนหน่อยก็ไม่เชือก บึงต้าน้ำครับ บ่อน้ำมันอีสาน ปลาครับที่เหลือไว้ทำพันธุ์ครับ สุดยอดเลยครับ โอ้
เดี๋ยวมามาเดี๋ยวยกท่อเอาเปิดท่อเปิดท่อ
เออ นี่ครับเสียได้ว่าเป็นน้ำเลโซดาเนาะ เมืองเหนือ บอกพอบอกคอใหญ่ตัวตัวสองโลเนี่ยวะ กูได้ฮักข้อไว้นี่ <laughs> ได้อ่านเดียวแล้วไว้อีกแล้วเนาะ
เออ ไปบ่ล่ะไปบ่
พาครับเดี๋ยวพอกันปีหน้าครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับตอนนี้ นี่ครับอ้าวป้าก็ยังกระโดดออกมาแล้วนี่ ครับสุดยอดเลยครับซานี่ครับของนภาพกินนะครับ บริสุทธิ์ปีกร ตกปีที่สองครับมาสู่กันนะครับป้าคอมีแต่บักรุ่น
ได้สองโล
ใส่สองโลพานแล้วก็สามโลกับมีครับบางตู้นะครับเดี๋ยวระวังสีกับมันๆครับโอ้ยอดซานี่ คุ้มครับ ผ่านผ่าน ว้าว หอมเฉพาะเรากินไม่หอดปุ่นกระโบเนี่ยหาป้าอยู่ใส่วะ <laughs> นี่อยู่นี่เองครับตรงนี้มีต้มงามครับป้าบ้านเท่าครับท่าเกลือ สดๆขางเต้าเลยครับ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แม่นครับ เนื้อมันหวานนะครับ
นี่ก็ว่ากินข้าวเต้า
เต็มที่เต็มที่
อืม
โอ้ยแซ่บครับ ป้าแล้วก็แซ่บแซ่บแม่เนี่ยโอ้
ปลาคอจนเป็นแสบ
โอ้ยปลาคอมันแซ่บบ่
แบ่งกันกินครับ นี่แหละครับบรรยากาศเฮ้ยเบิ่งใส่ป้าใส่ป้า
ของสาครับ
สุดยอดเลยครับวันนี้ครับเป็นไงครับป้าปีนี้เฮาหลายกว่าปีที่แล้วว่าขึ้นไหน
สุดยอดครับบ่ได้ปีเราติดโควิดบ่ได้มาเสียดายอยู่
ครับ
ปีนี้ก็บ่ผิดหวัง
ครับ
พาพี่น้องมาหลายมื้อนี้เพิ่นว่า ญาติอยากอายพี่น้องอยู่แต่ว่า ตอนนี้บ่อายแล้วบ่อายแล้ว
ยอมรับ
เต็มที่
เต็มที่แล้วครับแซ่บป้าหลายครับมีตัวบอกใหญ่ๆครับแค่รุ่นสองโลขึ้นก็มีครับเยอะหลายหลายตัวแห้ง เออ ผมมีไก่เลย
ใครอยู่ห้องที่ก่อน
เอ้า อืม